ชนีหนักขึ้นทุกวินาทีที่ภาพในหน้าจอค่อยๆ ปรากฏ ลูกสะใภ้ของเธอกำลังนั่งคุกเข่าอยู่กลางห้องครัวยกมือไหว้อะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น น้ำตาไหลอาบแก้มเธอมือสั่นเทาจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่ ไม่จริง นี่มันอะไรกันฟ้าลูก เสียงกระซิบเบาหวิวแว่วออกจากจอก่อนที่ภาพจะตัดไปเหลือเพียงความมืดและเสียงสะอื้นเบาๆที่ยังดังก้องในหูเธอ พัชนีไม่รู้เลยว่าความจริงกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้และมันเจ็บยิ่งกว่ามีดกรีดใจ กลางบ้านสองชั้นย่านชานเมืองนนทบุรีหลังฝนตกหนักมาทั้งวันมวลอากาศเย็นเยียบแทรกตัวเข้าตามขอบหน้าต่างพัชนีเดินลงจากชั้นบนด้วยสีหน้าเรียบตึงผมสีดำแซมขาวถูกรวบตึงเป็นมวยด้านหลังดวงตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนมาหลายคืน เธอเดินตรงไปยังชั้นวางเราเตอร์อินเทอร์เน็ตหยิบแฟลชไดรฟ์จากกล่องเล็กๆเสียบเข้ากับจอทีวีจอใหญ่จากนั้นกดเปิดวิดีโอ ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนฉายให้เห็นชัดเจนบ้านทั้งหลังดูสงบไร้เสียงรบกวนยกเว้น เสียงลมหายใจของใครบางคนในความมืด ฟ้าลูกสะใภ้ของพัชนีปรากฏในเฟรมด้วยชุดนอนสีซีดผมยาวสยายคลุมหน้าเธอเดินเข้าครัวอย่างช้าๆเหมือนคนละเมอแต่แววตาเธอกลับเต็มไปด้วยน้ำตา พัชนีเพ่งดูอย่างตั้งใจ ฟ้าหยิบกล่องข้าวที่ตั้งไว้บนโต๊ะเปิดฝาออกและหยิบข้าวตักใส่จานใบเล็กวางไว้บนพื้นแล้วจุดธูปหนึ่งดอกปักไว้ข้างๆเธอพนมมือร้องไห้แล้วพูดเบาๆราวกับบ่นกับอากาศ แม่ฟ้าขอโทษนะฟ้าไม่รู้ว่าเขาเกลียดฟ้าขนาดนี้ พัชนีตัวชาลมหายใจสะดุดเสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก แม่ถ้าแม่อยู่ตรงนี้ขอให้แม่ช่วยฟ้าด้วยฟ้ากลัว เสียงของฟ้าแทบขาดหาย จู่ๆในจอกลับปรากฏเงาเป็นเงาสีดำรูปร่างเหมือนผู้หญิงนั่งเงียบๆตรงมุมห้อง พัชนีถึงกับล้มลงไปนั่งกับพื้น เงานั้นอยู่ตรงที่แม่ของเธอเคยนั่งกินข้าวก่อนเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าฟ้าคือคนสุดท้ายที่อยู่กับแม่ก่อนเธอจะตาย เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากบันไดด้านหลังพัชนีสะดุ้งเฮือกรีบกดปิดวิดีโอกลับไปนั่งนิ่งบนโซฟา แม่ยังไม่นอนเหรอคะฟ้าเดินลงมาในชุดนอนตัวเดิมน้ำเสียงอ่อนโยนและเรียบเฉย พัชนีฝืนยิ้มแม่ตื่นมาตรวจกล้องนะเมื่อวานเหมือนได้ยินเสียงแปลกๆฟ้าก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาแดงช้ำเหมือนไม่ได้นอน แม่คิดว่ามีขโมยเหรอคะ พัชนีพยักหน้าเบาๆหันหน้าหนีเพื่อไม่ให้เห็นแววตาหวาดกลัวของตัวเอง ไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่ฝนมันตกแรง ฟ้ายิ้มบางๆก่อนเดินไปหยิบแก้วน้ำในครัว แม่เชื่อหนูไหมคะว่าคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่พวกเรา แก้วในมือพัชนีร่วงลงพื้นทันที เสียงแตกดังก้องกลางความเงียบ พัชนีมองลูกสะใภ้ตาโตก่อนจะพูดเสียงสั่นหมายความว่ายังไง ฟ้าไม่ตอบเธอแค่ยิ้มแล้วเดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆพัชนีนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายชั่วโมงโดยไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของลูกสะใภ้คนนี้ซ่อนอะไรไว้บ้าง และว่าคืนนี้เธออาจต้องพบใครบางคนที่จากไปแล้ว ChatGPT เซต บ้านหลังเดิมเวลา 3:14 น.ลมหายใจของพัชนีติดขัดตั้งแต่เห็นรอยยิ้มสุดท้ายของฟ้าหญิงสูงวัยนั่งตัวแข็งอยู่บนโซฟาแสงจากไฟหัวเตียงสลัวนักแต่ยังพอมองเห็นได้ว่ามือของเธอกำแฟลชไดรแน่นจนข้อนิ้วซีดขาวดวงตากวาดมองขึ้นไปบนชั้นสองที่ลูกสะใภ้เพิ่งเดินหายขึ้นไปทุกย่างก้าวของฟ้าไม่ต่างอะไรกับเสียงตอกตะปูลงๆในใจเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากไหนสักแห่ง แม่แม่ช่วยหนูด้วย เสียงเดิมที่พัชนีได้ยินจากคลิปวิดีโอ เธอหันควับไปมองรอบบ้านไม่มีใครไม่มีอะไรแต่เสียงนั้นยังอยู่ในหัวหรืออยู่ในบ้าน รุ่งเช้า แม่ แม่ยังไม่ขึ้นไปนอนอีกเหรอคะ เสียงฟ้าดังขึ้นพร้อมกับกลิ่นหอมของแกงจืดฟักพัชนีลืมตาขึ้นช้าๆพบว่าตัวเองนอนอยู่บนโซฟาผ้าห่มผืนบางคลุมตัวเธอไว้เรียบร้อย เมื่อคืนเธอพึมพำแล้วหยุดไม่กล้าถามต่อ ฟ้าหันมายิ้มให้แม่ฝันร้ายหรือเปล่าคะแม่ละเมอเรียกชื่อแม่ตัวเองอยู่หลายครั้งเลย พัชนีสะดุ้งใบหน้าซีดเผือดแม่เหรอแม่เรียกชื่อแม่ตัวเอง ฟ้าพยักหน้าดวงตาเรียบเฉยแต่พัชนีจับได้ลึกๆในนั้นมีอะไรบางอย่างกำลังซ่อนอยู่ หลังอาหารเช้าฟ้าจัดจานใส่อาหารขึ้นไปบนห้องพระชั้นสองเหมือนทุกวันพัชนีเดินตามอย่างเงียบๆจนถึงหน้าประตูที่เคยห้ามใครเข้าไปยุ่ง เดี๋ยวพัชนีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ฟ้าชะงักเล็กน้อยหันกลับมาด้วยสีหน้ายิ้มแปลกๆคะ แม่ขอเข้าไปเอง ฟ้าส่งจานข้าวให้โดยไม่พูดอะไรก่อนจะก้าวถอยออกไปให้ทางพัชนีค่อยๆเปิดประตูเข้าไปในห้องพระห้องที่แม่ของเธอเคยใช้ทำสมาธิทุกเช้า แต่ทันทีที่เปิดเข้าไปกลิ่นธูปเก่าคลุ้งจางๆกระทบจมูกพร้อมกลิ่นบางอย่างเหมือนกลิ่นเน่าๆของของเก่าที่ถูกซ่อนไว้ บนโต๊ะหมู่บูชารูปถ่ายแม่เธอวางอยู่กลางห้องแต่สิ่งที่ทำให้เธอหน้าชาวาบคือ มีพานข้าววางไว้หน้าโต๊ะและข้าวในจานหายไปเกือบหมด พัชนีใจเต้นรัวใบหน้าซีดเธอถอยหลังชนประตูไม้บานเก่าเสียงดังแอดพร้อมเงาร่างบางของฟ้าที่โผล่มายืนอยู่หน้าประตู แม่คิดว่าใครเป็นคนกินข้าวคะ พัชนีอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมาฟ้าเดินเข้ามาช้าๆแล้วปิดประตูห้องพระลงเบาๆแม่คงไม่เชื่อหนูหรอกแต่ที่หนูเห็นหนูไม่ได้ฝันไปแน่ๆแม่ท่านมาหาหนูทุกคืนมานั่งตรงนี้เธอชี้ไปยังเบาะรองนั่งข้างโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็ร้องไห้ เสียงของฟ้าสั่นเธอพูดต่อท่านบอกว่ายังไม่หลุดพ้นเพราะท่านถูกคนในบ้านนี้สาปแช่ง พัชนีตาโตหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บหน้าอก ฟ้าเธอจะบอกว่าแม่ของฉัน ถูกสาปฆ่าเพราะก่อนตายท่านไม่ได้ขอขมาไม่ได้พูดความจริงกับลูกคนหนึ่ง พัชนีทรุดตัวลงนั่งพิงฝาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเธอสั่นทั้งตัวและใจ หมายความว่าไงฟ้าพูดให้แม่ฟังที ฟ้านั่งลงตรงหน้าเธอดวงตานิ่งสงบ แม่จำได้ไหมคะวันที่แม่พาฟ้ามาไหว้ท่านครั้งแรกท่านไม่พูดกับฟ้าเลย พัชนีพยักหน้าแม่ฉันไม่ค่อยพูดกับคนแปลกหน้าอยู่แล้ว ไม่ใช่คะฟ้าขัดเสียงเข้มท่านจำฟ้าได้ พัชนีตาเบิกกว้างหมายความว่า แม่เคยให้ฟ้าทำงานบ้านตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมฟ้าเคยอยู่บ้านหลังนี้แต่ไม่ใช่ในฐานะคนในบ้าน พัชนีหน้าชาวาบ เธอเริ่มนึกออกใบหน้าฟ้าตอนอายุ15เด็กผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่แม่เธอจ้างมาซักผ้าถูบ้าน ฟ้าคือเด็กคนนั้น ฟ้าพยักหน้าแล้ววันหนึ่งมีบางอย่างเกิดขึ้นบางอย่างที่ทำให้ฟ้าต้องหนีจากบ้านนี้ พัชนีสั่นแม่ฉันทำอะไรเธอ เสียงในห้องเงียบลงชั่วขณะก่อนที่ฟ้าจะพูดเบาๆแต่หนักแน่น ท่านปิดตาฟ้าไว้มัดมือแล้วพาไปที่ใต้ถุนหลังบ้าน เสียงฝนเริ่มตกนอกหน้าต่างอีกครั้งเสียงมันเหมือนกลองสะท้อนใจพัชนีอย่างแรง ท่านบอกว่าฟ้าเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น เสียงฟ้าดังแผ่วลงแล้วจากนั้นฟ้าก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย พัชนีนั่งนิ่งน้ำตาไหลพรากแล้วแม่ตายได้ยังไง ฟ้ายิ้มเธอยกมือไหว้หน้ารูปแม่ของพัชนีเบาๆคืนนั้นท่านมาหาฟ้าบอกว่าความลับกำลังจะแตกและฟ้าคือกุญแจ เสียงวัตถุบางอย่างตกกระแทกพื้นจากชั้นล่าง พัชนีกับฟ้าสบตากันทันที เสียงฝีเท้าก้าวขึ้นบันไดช้าแต่หนักแน่น พัชนีรีบลุกขึ้นแต่ฟ้ากลับยืนนิ่ง แม่อย่าเพิ่งกลัวคืนนี้ท่านจะมาพูดกับแม่เอง เสียงเคาะประตูดังขึ้นก๊อกก๊อก ก๊อก ไม่มีใครตอบไม่มีใครเปิด เสียงนั้นยังคงเคาะต่อ และรอบนี้เสียงที่ดังขึ้นนอกประตูไม่ใช่เสียงฟ้าไม่ใช่เสียงพัชนี แต่เป็นเสียงผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง เสียงที่พัชนีจำได้ขึ้นใจ เปิดประตูสิพัชนีแม่กลับมาแล้วลูก Chat GPT เซด เสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่องก๊อกก๊อกก๊อก เสียงนั้นเย็นเยียบแทรกผ่านไม้เก่าๆของประตูห้องพระราวกับแผ่นไม้กำลังสั่นสะท้านไปกับแรงแห่งความอาฆาตบางอย่าง พัชนีตัวสั่นดวงตาเบิกโพลงมองไปยังลูกบิดที่เริ่มขยับเองเบาๆช้าๆเหมือนมีมือมองไม่เห็นหมุนมันจากอีกฝั่งของประตู แม่นั่นมันไม่ใช่แม่แล้วฟ้ากระซิบเสียงเธอไม่ดังแต่ชัดเจนจนพัชนีได้ยินในใจ เธอพูดว่าอะไรนะ แม่ของแม่ท่านยังไม่ไปไหนเพราะบางสิ่งยังผูกไว้ที่บ้านหลังนี้บางสิ่งที่แม่ลืมมันไปนานมากแล้ว แกรก ลูกบิดประตูหมุนเปิดออกเบาๆบานประตูค่อยๆแง้มออกเผยให้เห็นเงาร่างผู้หญิงวัยชรารูปร่างผอมสูงผมยาวขาวโพลนใส่ชุดผ้าถุงลายดอกสีจางๆเท้าที่เหี่ยวย่นของเธอเดินเข้ามาช้าๆทุกก้าวเหมือนเหยียบย่ำลงกลางหัวใจของพัชนี ลูกแม่หิว เสียงนั้นเย็นวาบไม่ใช่เสียงของคนเป็นแต่ก็ไม่ใช่ผีที่หลอนโหยเหมือนในหนัง พัชนีตัวแข็งเธอก้าวถอยหลังชนโต๊ะหมู่บูชาเผลอผลักแจกันกระเบื้องตกแตกดังเพล้งกลิ่นดอกไม้เน่าผสมธูปเก่าคละคลุ้งไปทั่ว แม่ตายไปแล้วทำไมแม่ยังกลับมาพัชนีพูดเบาๆราวกับสะอื้น ฟ้าก้าวขึ้นมายืนข้างเธอเธอไม่กลัวแม้แต่น้อยแววตานั้นเต็มไปด้วยบางอย่างที่พัชนีไม่เข้าใจ แม่จำวันนั้นได้ไหมวันที่ฟ้าหายไปจากบ้านนี้ พัชนีส่ายหน้าอย่างช้าๆเธอกลับนึกไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะแม่เลือกที่จะลืมมันไงคะ หมายความว่าไง ฟ้าหันมาสบตาเธอตรงๆวันนั้นฟ้าเห็นบางอย่างในตู้ไม้ใต้บันได เงาร่างของหญิงชราเดินวนรอบห้องพระช้าๆแสงจากธูปเริ่มลุกวาบขึ้นแม้ไม่มีใครจุด ฟ้าเห็นเสื้อของผู้ชายคนหนึ่งมีเลือดเต็มไปหมด พัชนีเริ่มทรุดลงมือทั้งสองกุมหัวน้ำตาไหลพราก แม่เคยบอกว่าเขาหายตัวไปไปต่างจังหวัดแล้วไม่กลับมา เสียงของฟ้าชัดเจนขึ้นแต่ฟ้ารู้ว่าเขาตายอยู่ในบ้านนี้ พัชนีร้องให้ร่างเธอสั่นเทาท่ามกลางเสียงฝนที่เริ่มกระหน่ำจากฟ้าด้านนอก แม่ขอร้องอย่าให้ลูกพูดออกมา ฟ้าไม่หยุดและแม่กับท่านช่วยกันปิดศพไว้ใต้พื้นบ้านหลังเก่า เสียงสายฟ้าฟาดดังลั่นเปรี้ยงกระจกหน้าต่างแตกกระจายลมเย็นจัดพัดเข้ามาพร้อมใบไม้แห้งๆที่ปลิวว่อนเข้าในห้องพระ หญิงชราหยุดยืนตรงหน้าโต๊ะหมู่บูชาดวงตาเธอแดงฉานจ้องพัชนีไม่กระพริบ ลูกต้องสารภาพ เสียงนั้นดังขึ้นจากปากของร่างนั้นแต่กลับเหมือนดังอยู่ในหัวของพัชนี ลูกต้องพูดเพื่อให้แม่ไปได้ พัชนีร้องไห้จนแทบขาดใจเธอคลานเข้าหารูปของแม่ตัวเองก้มลงกราบหลายครั้ง หนูขอโทษหนูกลัวหนูแค่กลัวทุกอย่างพังหนูกลัวคนรู้ว่าแม่ฆ่าคนตายหนูเลยช่วยแม่ปิดไว้ เธอกรีดร้องออกมาหนูไม่ได้ฆ่าเขาแม่ทำแม่ต่างหากที่ เสียงเงียบวูบลงทันที ฟ้านิ่งน้ำตาคลอในดวงตา ร่างของหญิงชราค่อยๆหยุดนิ่งแล้วใส่ยะยิ้มเบาๆ ขอบใจนะที่จำได้เสียที จากนั้นร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปเหมือนละอองควัน เงียบเงียบจนพัชนีได้ยินแต่เสียงลมหายใจของตัวเอง เธอล้มตัวลงนอนบนพื้นหมดเรี่ยวแรงร้องไห้ราวกับจะขาดใจ ฟ้านั่งข้างๆเอื้อมมือมาแตะไหล่เธอเบาๆแม่ความจริงมันไม่เคยหายไปไหนแค่เราพยายามหลอกตัวเองเท่านั้น พัชนีพยักหน้าทั้งน้ำตาเธอรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยเงียบสงบเลย เพราะคำโกหกยังฝังอยู่ในหลักฐาน และคืนนี้เธอจะต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างเต็มใจ ChatGPT เซกลางดึกคืนนั้นเวลา 1:43 น.
เสียงฝนยังคงโปรยปรายไม่หยุดกลิ่นดินเปียกชื้นลอยคลุ้งทั่วบ้านหลังเก่าไฟในห้องประดับไปแล้วเหลือเพียงแสงสลัวจากทางเดินชั้นสองที่สะท้อนเงาโยกเยกของต้นเฟิร์นแห้งที่แขวนไว้เหนือบันได พัชนีนอนนิ่งอยู่บนพื้นห้องพระราวกับหมดแรงจะลุกน้ำตาบนใบหน้ายังไม่แห้งสนิทลมหายใจตื้นๆของเธอสะดุดทุกครั้งที่ภาพแม่ชราปรากฏในหัว เธอไม่ได้ฝันไปไม่ใช่หลอนไปเองและความจริงก็โหดร้ายเสียยิ่งกว่าฝันร้าย เสียงฝีเท้าคนเดินเบาๆดังขึ้นจากชั้นล่างแกรกกรอบแกรก เสียงของไม้เก่าร้องโอดเหมือนกำลังแบกรับความลับที่ถ่วงอยู่ในพื้นมานานเกินไป ฟ้าเปิดประตูเข้ามาช้าๆในมือถือผ้าห่มและน้ำอุ่นหนึ่งแก้วเธอไม่พูดอะไรแค่ค่อยๆประคองร่างพัชนีขึ้นมานั่งแล้วสวมผ้าห่มให้ พัชนีมองหน้าฟ้าด้วยสายตาสำนึกผิดอย่างสุดหัวใจ แม่ขอโทษ ฟ้าพยักหน้าเบาๆทุกอย่างมันผ่านไปแล้วค่ะแต่อย่าให้มันฝังเราไว้แบบนี้ แม่อยากบวชพัชนีพึมพำน้ำเสียงสั่น ฟ้าจะจัดการให้ข้าแต่ก่อนหน้านั้นแม่ต้องปลดล็อกเรื่องสุดท้ายให้แม่ตัวเอง พัชนีหันมองฟ้าช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย ยังมีอะไรอีกเหรอ ฟ้าเงียบไปครู่หนึ่งแล้วหยิบซองจดหมายเก่าๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อเธอยื่นให้พัชนี ฟ้าเจอในกล่องเก็บของใต้เตียงแม่ค่ะเป็นจดหมายที่แม่เขียนถึงแม่ พัชนีมือสั่นเมื่อรับมันมากระดาษเหลืองเก่ากลิ่นอับเหมือนความลับที่เน่าเปื่อยผ่านกาลเวลา ข้อความในจดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นๆแต่ยังชัดเจนพอให้เธออ่าน ลูกพัชนีของแม่ ถ้าวันหนึ่งลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่าแม่ไม่ได้อยู่แล้ว แม่ขอโทษที่เคยทำเรื่องเลวร้าย วันที่แม่ฆ่าลุงประสิทธิ์แม่ไม่ได้ตั้งใจแม่แค่ปกป้องตัวเอง เขาพยายามจะทำอะไรกับฟ้าแม่เห็นพอดีแล้วแม่ก็ลงมือทันทีโดยไม่คิดอะไร แม่กลัวกลัวว่าเรื่องจะไปถึงหูตำรวจแม่เลยขอให้ลูกช่วยซ่อนศพ เราซ่อนไว้ใต้บ้าน ลูกยังจำได้ไหมวันนั้นฝนตกแบบวันนี้เลย พัชนีวางจดหมายลงช้าๆมือเธอสั่นรุนแรง แม่ฆ่าเขาเพราะเขาจะทำร้ายฟ้า ฟ้านิ่งก่อนพยักหน้าฟ้าจำได้แค่ช่วงสั้นๆเหมือนมีคนดึงตัวฟ้าออกมาแล้วทุกอย่างก็มืด พัชนีหลับตาปล่อยน้ำตาไหลอีกครั้งไม่ใช่แค่ความสลดแต่มันคือการสลายตัวของบาปที่เธอแบกไว้ครึ่งชีวิต เธอจำได้แล้วเสียงกรีดร้องของฟ้าในครัวเสียงทุบตีเสียงกรีดร้องของแม่เธอเองตอนลากศพไป ทุกอย่างเคยอยู่ตรงนี้เพียงแต่เธอเลือกที่จะลืมมันไป วันต่อมาช่วงบ่าย ฟ้าใช้จอบขุดใต้ถุนหลังบ้านใต้แผ่นไม้เก่าที่ทั้งเธอและพัชนีจำได้ขึ้นใจพัชนีมองดูด้วยแววตาแน่วแน่แม้จะเต็มไปด้วยน้ำตา แม่จะสารภาพค่ะทุกอย่างกับตำรวจ ฟ้าจะอยู่เป็นพยานให้ค่ะแม่แค่พูดความจริง เสียงจอบกระทบวัตถุบางอย่างตึก ฟ้าหยุดแล้วค่อยๆใช้มือโกยดินออก ไม้เก่าผุๆห่อหุ้มโครงกระดูกมนุษย์ไว้ในท่านอนขดตัวดินชื้นและมีกลิ่นเฉพาะบางอย่างโชยขึ้นมา ข้างๆซากกระดูกมีกระดุมเสื้อสีน้ำเงินกับป้ายชื่อสนิมเขียนว่าประสิทธิ์ชลาชน พัชนีล้มลงนั่งกับพื้นหลับตาแน่นมือไหว้ขึ้นเหนือหัว แม่คะแม่พูดความจริงแล้วนะแม่ขอให้แม่หลุดพ้นเถอะ ขณะที่พวกเธอกำลังเรียกตำรวจเสียงลมก็เริ่มพัดผ่านบ้านอย่างแรงกลิ่นอับชื้นในบ้านกลับแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นดอกมะลิจางๆที่แม่ของพัชนีเคยปลูกหน้าบ้านตอนยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อเงยหน้าขึ้นมองพัชนีเห็นเงาผู้หญิงสูงวัยยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องพระ รอยยิ้มอบอุ่นผุดขึ้นบนใบหน้าที่เคยเครียดแค้น เธอยกมือไหว้ลูกสาวเบาๆก่อนจะหายไปพร้อมสายลม วันนั้นฝนหยุดตกเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ และบ้านหลังนี้เงียบสงบอย่างแท้จริง ChatGPT said 3 วันต่อมาบ้านหลังเดิมที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงแดดยามสายส่องลอดผ้าม่านบางๆลงมาที่พื้นบ้านพัชนีนั่งอยู่บนเสื่อธรรมดาผืนเล็กหน้าหิ้งพระที่เธอจัดใหม่ด้วยมือของตนเองธูป3 ดอกปักนิ่งในกระถางเถ้าเก่าไฟไม่แรงนักแต่ควันบางๆกลับลอยช้าๆสงบเย็นราวกับสิ่งที่เคยอึดอัดแน่นอยู่ในบ้านนี้ได้จากไปแล้ว เสียงพระสวดจากวิทยุคลื่นธรรมะเบาๆดังเคาะเธอหลับตามือพนมแน่นความสงบที่แท้จริงเพิ่งเข้ามาในชีวิตของเธอครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ประตูบ้านเปิดออกเบาๆฟ้าเดินเข้ามาพร้อมถุงของกินจากตลาดสดเสื้อยืดเรียบๆและกางเกงผ้าฝ้ายธรรมดาทำให้เธอดูเหมือนผู้หญิงที่พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่คะฟ้าซื้อขนมเทียนกับกล้วยต้มมาให้ข้าร้านเจ้าเก่าที่แม่ชอบ พัชนีลืมตาช้าๆยิ้มบางๆแม่ขอขอบใจหนูนะทุกอย่างถ้าไม่ได้หนู แม่คงไม่มีโอกาสได้ล้างบาปเลย ฟ้าวางของลงแล้วนั่งข้างเธอพยักหน้าเบาๆฟ้าไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ช่วยแม่เห็นความจริงที่แม่ลืมไปเท่านั้นเอง ทั้งสองนั่งเงียบอยู่พักหนึ่งเสียงพระสวดยังคงดังต่อเนื่อง ตำรวจว่าไงบ้างคะฟ้าถามขึ้นเบาๆ พัชนีถอนหายใจพนักงานสอบสวนรับเรื่องไว้ แต่เพราะแม่กับยายฟ้าช่วยกันปิดศพจริงไม่มีหลักฐานชัดเจนเรื่องฆาตกรรมและแม่ก็ยอมรับสารภาพหมดเลยรอดคดีอาญาได้ ฟ้าฟังอย่างตั้งใจ แม่แค่ดีใจที่ได้พูดออกไปพัชนีหลับตาแน่นทุกคืนก่อนนอนแม่เหมือนมีเงาดำๆนั่งทับอกอยู่มันแน่นเหมือนจะตายแต่พอพูดออกไปความรู้สึกนั้นมันหายไปจริงๆเงียบไปอีกครั้งก่อนที่ฟ้าจะพูดเบาๆว่า แม่รู้ไหมคะบางทีผีที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่วิญญาณคนตาย พัชนีหันไปมองลูกสะใภ้ดวงตาสั่นระริก แต่คือความรู้สึกผิดที่เราซ่อนไว้ต่างหาก มันจะตามเราตลอดชีวิต พัชนีพยักหน้าเบาๆมือยกพนมต่อหน้าองค์พระเล็กๆบนหิ้งอีกครั้ง แม่อยากจะเริ่มชีวิตใหม่แม่จะไม่โกหกอีกแล้ว แล้วเรื่องบวชล่ะคะ แม่ยังคิดอยู่ไหม พัชนียิ้มพลางมองออกไปนอกหน้าต่างที่มีกล้วยไหมดอกใหม่พลีบานอยู่ริมรั้วบ้านเก่า แม่จะบวชแน่นอน แม่อยากอุทิศบุญให้แม่ตัวเองให้ลุงประสิทธิ์ให้ทุกวิญญาณที่แม่เคยลืมและทอดทิ้ง ฟ้าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหยิบซองจดหมายเล็กๆออกมาอีกใบส่งให้พัชนี จดหมายนี้ฟ้าเพิ่งเจอเมื่อคืนระหว่างเก็บของหลังบ้านค่ะ พัชนีรับมาเปิดออกช้าๆลายมือในนั้นคือของแม่แม่ที่ตายไปแล้ว ถึงลูกพัชนี ขอบใจที่กล้ายอมรับความจริง แม่ไม่ได้ต้องการให้ลูกแบกบาปของแม่ไปจนตาย แต่แม่อยากให้ลูกรู้ว่า คนเราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างสงบก็ต่อเมื่อกล้ายอมรับความผิดที่เคยทำ ลูกเป็นคนดีนะ แม่ขอโทษที่ทำให้ลูกต้องทนทุกข์ ถ้าวันหนึ่งแม่ได้หลุดพ้นจากกรรมที่ก่อไว้ แม่หวังว่าเราจะได้พบกันอีกในภพภูมิที่ไม่มีคำว่าโกหก พัชนีอ่านไปน้ำตาก็รินออกมาอีกครั้งไม่ใช่เพราะเศร้าแต่เพราะรู้สึกโล่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เย็นวันเดียวกันใต้ถุนบ้าน ฟ้าเดินเข้ามาเงียบๆถือกรอบรูปของแม่พัชนีในมือเธอวางไว้ข้างโครงไม้เล็กๆที่เธอทำไว้จากไม้เก่าที่เคยห่อศพลุงประสิทธิ์ราวกับต้องการเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นความระลึกถึง เธอจุดธูปดอกเดียวยกมือขึ้นไหว้ คุณยายคะฟ้าให้อภัยทุกอย่างแล้ว ฟ้าหวังว่าตอนนี้คุณยายจะได้อยู่ในที่ดี ถ้าเจอกันอีกฟ้าอยากให้คุณยายเรียกฟ้าว่าลูกอีกครั้ง สายลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆทั้งที่ฝนไม่ตกแสงสุดท้ายของวันทอดผ่านไม้เก่าทะลุพื้นกระดาน กลิ่นดอกมะลิอบอวลขึ้นชั่วครู่ก่อนจะจางหายไปณวัดแห่งหนึ่ง3 วันต่อมา พัชนีครองผ้าขาวนั่งฟังเทศน์ธรรมท่ามกลางพระสงฆ์และญาติพี่น้องไม่กี่คนฟ้านั่งอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าเรียบสงบ หลวงพ่อกล่าวขึ้นว่าการสำนึกผิดคือการปลดโซ่ตรวนจากใจของตน คนที่รู้ตัวว่าผิดแล้วกล้ารับกล้ายอม นั่นแหละคือผู้เริ่มเดินทางสู่ความหลุดพ้นที่แท้จริง แสงแดดจากหน้าต่างโบสถ์ตกกระทบใบหน้าของพัชนีเธอหลับตาแน่นมือนั้นพนมสงบ ในใจของเธอไม่มีความกลัวอีกต่อไปแล้ว แค่มีความจริงอยู่กับเธอ ก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตที่เหลือ6 เดือนต่อมาบ้านหลังเดิมกลับมามีเงาอีกครั้ง แสงแดดยามเช้าทอดผ่านหลังคากระเบื้องแตกๆของบ้านไม้ชั้นเดียวที่เงียบเหงามาหลายปีหลังจากพัชนีไปบวชไม่กลับมาอยู่ที่นี่อีกฟ้ากลับกลายเป็นเจ้าของบ้านโดยปริยายถึงจะไม่ได้จดชื่อในโฉนดแต่จิตใจของเธอผูกพันกับบ้านนี้มากกว่าใครทั้งหมด หลังจากวันสารภาพพัชนีขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในวัดเธอไม่ยึดติดกับทรัพย์สมบัติใดๆเหลือไว้เพียงบ้านกับความทรงจำส่วนฟ้าเธอตัดสินใจอยู่ดูแลบ้านหลังนี้ต่อด้วยใจสงบ แต่ไม่ใช่ความสงบที่ว่างเปล่าเหมือนเมื่อก่อน เธอเริ่มทำขนมขายในละแวกบ้านสอนเด็กๆอ่านหนังสือฟรีสวดมนต์ทุกค่ำคืนและจุดธูปให้แม่พัชนีเสมอ กระทั่งวันหนึ่ง เวลาประมาณ 23:07 น.ลมแรงผิดปกติพัดเข้ามาทางหน้าต่างท้องฟ้าไร้ดาวเสียงคลื่นอากาศเหมือนลมหายใจของใครบางคนที่กำลังข่มอารมณ์ ฟ้ากำลังจะปิดไฟนอนเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากหลังบ้าน ตึกตึกตึก เหมือนเสียงฝีเท้าใครเดินวนอยู่บริเวณใต้ถุน เธอชะงักมือที่กำลังจะปิดสวิตช์หยุดค้างกลางอากาศ ใจเธอสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นความรู้สึกคล้ายกับครั้งแรกที่เห็นเงาแม่พัชนีในห้องพระ ยายคะถ้ากลับมาบอกหนูก่อนนะ เธอพูดเบาๆเหมือนลมหายใจ แต่เสียงนั้นยังดังต่อเนื่องตึกตึกตึก ไม่ใช่แค่เดินแต่ลากบางอย่างบนพื้นไม้ กรีด เสียงผู้หญิงกรีดร้องกระทันหันดังแทรกขึ้นมาจากข้างบ้าน ฟ้าวิ่งออกจากห้องคว้าผ้าคลุมไหล่ก้าวลงจากบันไดอย่างเร็ว เสียงกรีดร้องนั้นเงียบลงพอดีกับที่เธอเปิดประตูหลังบ้านออกไป กลิ่นคาวเลือดโชยเข้าจมูกทันที เธอก้าวไปช้าๆแล้วพบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งตัวสั่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน อายุราว10 ขวบมีเลือดไหลจากหัวเข่าใบหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกกว้าง หนูชื่ออะไรมาคนเดียวเหรอ ฟ้าเอ่ยถามด้วยเสียงอ่อนโยน เด็กหญิงส่ายหน้าแรงๆไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูเขาพาหนูมาเขาพาหนูมา ใครพาหนูมา ผู้ชายคนนั้นตาเขาไม่มีตาดำมือเย็นมากเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มาก่อน ฟ้ายืนนิ่ง หัวใจเย็นวาบ เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่เด็กหลงทาง แต่คือการเตือนจากบางสิ่งที่ไม่เคยไปไหน คืนถัดมาห้องพระ ฟ้าจุดธูปใหม่หน้ารูปแม่พัชนีและยายประสิทธิ์ที่เธอตั้งเคียงกันบนหิ้ง เธอพูดเบาๆขณะมือไว้อย่างมั่นคง ถ้ายังมีใครยังมีอีกคนที่รอการปลดปล่อย ฟ้าพร้อมจะช่วยนะคะ แต่อย่าทำร้ายเด็กคนอื่นอีกเลย เปลวไฟจากเทียนเล่มเล็กพลันไหววูบเหมือนมีใครเป่าลมผ่านช้า หาหะ แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากใต้พื้นบ้าน เคาะเคาะเคาะ เสียงนั้นไม่ใช่ลมไม่ใช่หนู แต่เป็นเสียงคำร้องขอของวิญญาณที่ถูกลืม อีกดวงหนึ่ง ที่รอให้ใครสักคน ค้นพบ2 วันต่อมาห้องใต้บันไดเก่า ฟ้าใช้ไฟฉายส่องดูของเก่าที่แม่พัชนีเคยห้ามมายุ่ง มีหีบไม้ใบเล็กๆซุกอยู่หลังลังหนังสือ เธอค่อยๆเปิดมันออกข้างในคือกล่องผ้าสีกรมท่ามีเศษกระดาษเก่าซ่อนอยู่ ในกระดาษเขียนด้วยลายมือแตกต่างจากแม่พัชนีและยาย ดูเหมือนลายมือของเด็กชายคนหนึ่ง ถ้าใครเจอกระดาษนี้ช่วยผมด้วย ผมถูกขังไว้ใต้บ้านพวกเขาบอกว่าผมเป็นลูกไม่มีพ่อ ผมไม่ได้ขโมยของผมแค่หิว ลงชื่อเด็กชายสัน ชื่อที่ไม่เคยถูกพูดถึงในบ้านนี้มาก่อน ฟ้าหยุดนิ่งและเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ เธอรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้ยังไม่หมดคำขอโทษ และภารกิจของเธอยังไม่จบ กลางดึกคืนนั้นห้องใต้ถุนบ้าน เสียงเคาะใต้พื้นยังคงดังต่อเนื่อง เคาะเคาะเคาะ ช้าบ้างแรงบ้างแต่ไม่เคยหยุด ฟ้านั่งอยู่กลางห้องพระจิตใจเริ่มเหนื่อยล้าแต่ยังไม่ยอมแพ้ เธอหยิบพระเครื่องเก่าๆที่ยายเคยแขวนไว้หน้าหิ้งขึ้นมาถือแน่นแล้วหลับตาพึมพำบทสวด ขอให้แสงสว่างนำทางดวงวิญญาณที่หลงทางกลับไปสู่ที่ที่ควรอยู่ ท่ามกลางความเงียบงันเสียงแผ่วเบาของเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็ดังขึ้น ช่วยผมด้วยผมหนาว เสียงแผ่วราวลมพัดผ่านแต่มันชัดเจนในจิตใจฟ้า เธอลืมตาขึ้นช้าๆแล้วเดินไปที่จุดที่เสียงนั้นดังมาจาก ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่ง มีช่องพื้นไม้ที่ดูเหมือนปิดไม่สนิท เธอหยิบค้อนกับไฟฉายมาเริ่มงัดแผ่นไม้ออกช้าๆด้วยมือที่สั่น กลิ่นอับและฝุ่นเก่าราวกับไม่ได้ถูกแตะต้องมาหลายสิบปีโชยขึ้นมาทันทีที่แผ่นไม้หลุดออก ภายในคือโพรงแคบๆที่มีซากผ้าห่มเด็กและกระป๋องข้าวเก่าๆวางเรียงอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ฟ้าน้ำตาไหลคือโครงกระดูกเล็กๆที่นอนคุดคู้อยู่ใต้ผ้าขาด พร้อมกับสายสิญจน์ผูกข้อมือข้างหนึ่งที่ยังไม่ขาด เธอร้องไห้ทันทีราวกับได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กชายคนนั้นผ่านกาลเวลา สัน หนูไม่ได้ขโมยของใช่ไหมลูก เธอพูดเบาๆแล้วเอื้อมมือแตะโครงกระดูกเบาๆราวกับปลอบโยน รุ่งเช้าเธอติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและพระวัดใกล้บ้านให้มาช่วยทำพิธี ศพเด็กชายถูกนำขึ้นมาด้วยความเคารพ ผลพิสูจน์ในเวลาต่อมายืนยันว่าเด็กคนนี้เสียชีวิตมานานกว่า 40 ปี และไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ไม่มีแม้แต่บันทึกการเกิด ลูกของใคร เขาเคยมีตัวตนไหม แต่ฟ้าไม่ต้องการคำตอบจากโลกภายนอกอีกต่อไป เธอรู้เพียงว่าเด็กคนนี้ถูกทอดทิ้งและตายอย่างเดียวดายใต้พื้นบ้าน และดวงวิญญาณของเขารอการให้อภัยรอคนเห็นใจ คืนที่จัดพิธีสวดส่งวิญญาณ ท่ามกลางเปลวเทียนที่ไหวเบา หาหะ มีเด็กชายคนหนึ่งในชุดนักเรียนเก่ายืนมองเธออยู่ปลายศาลา เขายิ้มบางๆแล้วโค้งหัวให้ก่อนจะหันหลังเดินออกไปในความมืด ฟ้ายกมือขึ้นไหว้ ไปดีนะลูก แม่จะไม่ลืมเจ้า หลังพิธีทุกเสียงแปลกประหลาดในบ้านก็เงียบลง ไม่มีเสียงเคาะอีก ไม่มีเงาใต้ต้นมะม่วง ไม่มีความรู้สึกเย็นเยือกตอนกลางคืน บ้านหลังนี้กลับมาเป็นเพียงบ้านไม้ธรรมดาอีกครั้ง แต่ในใจของฟ้า ยังคงได้ยินเสียงของทุกดวงวิญญาณ ที่เคยอาศัยอยู่ร่วมกับเธอ เสียงที่ไม่ได้หลอกหลอน แต่คือเสียงของความจริง ที่เธอเลือกจะฟังและยอมรับ